กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแฟนชาวเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เรียกว่าเกมเศรษฐีทุกคนเลยนะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวนะครับผมอีเวนท์ที่อัปเดตมาใหม่ในเซิร์ฟประเทศไทยในวันนี้เนาะก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับจี้นะครับผมซึ่งจี้ที่เข้ามาใหม่นั้นก็จะเป็นจี้ที่มีความเกี่ยวข้องกับไนกี้เป็นอย่างมากถ้าเกิดว่าใครมีไนกี้แล้วก็มีจี้พวกนี้อยู่นะครับผมบอกเลยว่ารบ100 ครั้งชนะ100 ครั้งจี้ที่เข้ามานะครับผมก็จะมีอยู่ทั้งหมด4 จี้หลักๆนะครับผมซึ่ง2จี้แรกความสามารถเหมือนกันแตกต่างกันแค่ skin นรกกับสวรรค์นะครับผมก็คือเกาะลอยฟ้าหลุมดำความสามารถก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมก็คือเมื่อเริ่มต้นการทอยลูกเต๋าเนาะมีโอกาส 70% นะครับผมที่จะเลือกทอยเดินหน้าถอยหลังหลังจากนั้นนะครับผมก็เลือกไปในระยะที่ทอยได้ก็เอาไว้เก็บดาบของไนกี้นั่นเองเนาะแล้วก็มีความสามารถในการก่อสร้างแลนด์มาร์คหรือว่าตกแลนด์มาร์คนะครับผมมีโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์ 80% นะครับผมทำไมลุงไม่เปิดอันใหญ่เนี่ย มีโอกาส 80% นะครับผมที่จะติดตั้งหลุมดำนะครับผมก็เอาไว้ติดตั้งหลุมดำตรงที่เราคิดว่าจะทอยได้แล้วก็วาร์ปไปเก็บดาบของเรานั่นเองแตกต่างกันตรงที่อันนึงเป็นสีฟ้าอันนึงเป็นสีม่วงนะครับผมแค่นี้แหละเนาะจี้ต่อไปนะครับผมเป็นจี้เทพไนกี้ Limited Edition หมวกไทเทเนียมโจมตีนะครับผมไทเทเนียมโจมตีก็ทำลายลูกเต๋านะครับผมเมื่อศัตรูมาตกเมืองของเราเนาะโอกาส 38% ซึ่งค่อนข้างน้อยอยู่นะครับผมเนาะแล้วก็มีป้องกันการโจมตีป้องกันการดักจับ 85% แต่เดี๋ยวนี้ป้องกันการโจมตีป้องกันการดักจับอ่ะมันขึ้นไปที่ 95% แล้วไม่ใช่เหรอ ก็นั่นน่ะสินะ คุมเต่ามันก็55แล้วนี่ยัง54อยู่เลยนะครับผม แล้วก็จะเป็นอีเวนท์ที่หายากด้วยเพราะว่ามันเป็นเวอร์ชัน Limited Edition ส่วนอันสุดท้ายนะครับผมจี้ใหม่แกะกล่องเนาะดาบจักรพรรดิเทพไนกี้ Limited Edition บอกเลยว่าจี้สวยมากแต่ความสามารถก็ก่อสร้างสำลังนะครับผมมีโอกาส 40% เนาะเด้งกลับลงมาในตำแหน่งเดิมนะครับผมบวกอีก 1.4% เมื่อแสดงผลนะครับผมแล้วก็เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันหรือว่าก่อสร้างแลนด์มาร์คของฉันโดยตรงนะครับผมมีโอกาส 80% ที่จะดึง4ช่องหน้าหลังนะครับผมไม่มีเจาะเกาะเนาะเมื่อฝ่ายตรงข้ามทำการก่อสร้างแลนด์มาร์คหรือว่าได้รับแลนด์มาร์คนะครับผมมีโอกาส 50% ที่ยิงระเบิดตามใจฉันในอย่างที่ฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่มอันนี้ก็จะทำให้น้องนั้นวิกง่ายยิ่งขึ้นหรือว่าล้มง่ายยิ่งขึ้นเหรอความสามารถนี้ แต่ไอ้ 80% เนี่ยจะว่า combo ก็ combo อยู่นะถ้าเกิดว่าเราโยนดาบไปที่แถวในศัตรูยืนอยู่และศัตรูมีโล่หรือว่าศัตรูมีป้องกันน่ะป้องกันศัตรูก็จะหายไป และศัตรูก็ยังยืนอยู่ที่เดิมใช่ไหมแล้วเราก็วาร์ปไปตกที่ดาบของเราเพื่อทำการดูด4ช่องหน้าหลังแล้วก็โจมตีโยนดาบอีกเนี่ย combo สุดๆถ้าเชียร์ให้หานะถ้าเกิดว่าใครไม่มีเกาะลอยนะก็ให้หาเกาะลอยกับดาบ หาอันไหนก่อน เกาะลอยเดี๋ยวค่อยหาในอนาคตก็ได้เนาะจี้เก่ามันมีเยอะแยะแต่จี้ใหม่นี่สิ ดาบจักรพรรดิ เอาเลยเนาะส่วนจี้นี้เข็มทิศของเจบอลลุงไม่รู้ว่าน้องมาตอนไหนแต่น้องขึ้นว่าอีเวนต์แสดงว่าน้องมีให้หาอยู่แต่ลุงก็ไม่รู้เหมือนกันมาหาตรงไหนเพราะว่าเปิดเข้าไปดูในหน้าต่างอีเวนต์แล้วมันก็ไม่มีนะครับผมถ้าเกิดว่าใครรู้ว่าเข็มทิศของเจวอลหายังไงเนาะก็บอกลุงด้วยก็แล้วกันนะครับผมความสามารถก็คือเมื่อทะลุเต่ามีโอกาส 75% นะครับผมที่จะเดินหน้าถอยหลังเฉยๆนะครับผมแล้วก็เมื่อมาถึงพื้นที่หัวมุมมีโอกาส 50% ที่ย้ายทันทีนะครับผม ฮะ เมื่อมาถึงพื้นที่หัวมุมโดยตรง มีโอกาส 50% ที่จะย้ายทันที ระหว่างพื้นที่หัวมุมและพื้นที่พิเศษ ตกพื้นที่หัวมุมย้ายไปยังพื้นที่หัวมุมหรือพื้นที่พิเศษเนี่ยเหรอทำทำไมอ่ะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน งั้นก็ช่างมันเถอะเนาะ จี้นี้จะโหด ตอนที่น้องมันวอลมา เจวอลไม่โหดหรอกมันวอลมันต้องตกมุมไง เก็บไว้รอก็ได้นะครับผม โอเควิธีการหาของเรานะครับผมเราจะสามารถหาได้จากการที่เรานั้นจะต้องสะสมเนาะ เทพีไนกี้แห่งชัยชนะนะครับผม S ทั้งหมด4อันนะครับผมทุกอย่างเท่ากันหมด 4G หาเทพี4อันซึ่งเทพีสามารถหาได้จากการสะสมปีกปีศาจ A นะครับผมซึ่งหา12อันเนาะแล้วก็ปีกนางฟ้า A บวกหา8อันเหมือนเดิมนะครับผม A 12 A บวก8แล้วที่ขาดก็น่าจะเป็น A เหมือนเดิมส่วนอีกหนึ่งอีเวนต์นะครับผมยังไม่พูดถึงเนาะเพราะว่าเรายังมีจี้ที่กลับมาอีกหนึ่งครั้งอยู่ก็จะเป็นจี้โดนก๊อปปี้แม่เหล็กอ๋อ ใช้โดนก๊อปปี้แม่เหล็กยังจะดีกว่าดาบ ไหม แต่ก็หา4อันเท่ากันแกนแม่เหล็กเลือด อันนี้ไม่แนะนำเพราะว่าแกนแม่เหล็กเลือดมันมี debuff ก็จริงนะแต่เวลามันดูดอ่ะมันจะติดกรง พอติดกรงเขาก็ไม่ได้จ่ายตังค์ไง บัตรเชิญปาร์ตี้อ๋อ เฮ้ยน้องก็เล่นเหมือนกับบัตรเชิญปาร์ตี้ได้นะ เฮ้ยความสามารถดึงดาบกับความสามารถเชิญปาร์ตี้มันทับกันปะ ไม่น่าเพราะว่าน้องไม่ได้ใช้ดาบเป็นคนใช้นะครับผม น่าสนใจนะจีเนี่ย เนาะ โอเคอย่างอื่นล่ะอย่างอื่นที่ลุงได้ทำการติดค้างไว้ในเมื่อกี้นะครับผมก็คือน้องไนกี้ยังอยู่ ตอนแรกอ่ะมันหมดที่ 12/9 เอ้ย 19/9 ใช่ไหมแต่ตอนนี้กลายเป็น 22/9 หมดพร้อมกับจี้แล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีเทพไนกี้นะครับผมก็หาต่อได้เลยนะครับผมเขาขยายเวลามาให้แล้วเนาะยินดีด้วยครับผม บราโววิวสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วมีแค่นี้นะครับผมตัวละครต่อไปของ Tower of God ก็ยังไม่มานะครับผมน่าจะมาในวันที่ 22 นู่นแหละเนาะก็รอกันต่อไปก็แล้วกันดูจากเงาแล้วนะครับผมเราคงรู้ว่าเป็นใคร แต่ลุงไม่รู้เพราะลุงไม่ได้ดูอนิเมะนะครับผม spoil ได้นะครับผมลุงชอบดู spoil เนาะลาไปก่อนนะครับผมขอให้ทุกคนโชคดีสำหรับการทำอีเวนต์การ์ดไนกี้กับอีเวนต์จี้ของไนกี้นะครับผมน้องไนกี้ก็คือ meta ดีๆนี่เองเนาะ ไปละครับผม จุ๊บจู